สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีดีดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะ มาค่ะวันนี้เราตั้งชื่อแรนดอมว่าคุณมีของเก่าแก่อันทรงพลังอันใดที่ติดตามตัวคุณมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติพร้อมกับกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งนี้นั่นเองนะคะคุณมีของเก่าแก่อันทรงพลังที่ติดตามตัวคุณมาตั้งแต่อดีตชาติปางก่อนจนถึงปัจจุบันชาติปัจจุบันกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับภายในเก้าวันนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณมีคาถาเวทมนต์นะคะพลังของคุณนี่คือพลังของคุณของดีของเก่าคุณมีครูครูบาอาจารย์นะคะคุณมีคาถาเวทมนต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามหากคุณจะทำสิ่งใดแล้วนี่คือ The Magician ของดีของเก่าของขลังของคุณของที่ทรงพลังที่ไม่มีใครเหมือนคุณและก็ไม่คุณไม่เหมือนใครคุณจะได้บางสิ่งบางอย่างเหนือธรรมชาติไม่ว่าตอนนี้เวลานี้คุณอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม The Magician คุณจะได้พบคำตอบที่แท้จริงของคุณของดีของเก่าอันทรงพลังที่ติดตัวคุณมาจากอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติด้วยบุญบารมีของคุณด้วยบุญบารมีของครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาคอยคุ้มครองคุณจะส่งผลให้คุณได้เห็นเร็วขึ้นไม่ว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ตอนนี้เวลานี้นะคะคุณจะได้พบกับสิ่งใดตัวตนของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องรับรู้ภายในเร็ววันนี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ Seven of Cups รางวัลโอกาสใหม่ๆคุณไม่ได้รู้ว่าตัวเองมีนะคะมีพลังบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในตัวคุณพลังที่ใครก็ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ original ก็คือ original Seven of Cups คุณกำลังจะได้พบ พลังงานของคุณที่แท้จริงและพลังงานนี้จะนำพาให้ชีวิตและครอบครัวของคุณมีแต่ความสุขนั่นเองนะคะเพราะว่า Seven of Cups คุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาคุณนึกถึงสิ่งใดคุณก็จะได้สิ่งนั้นไม่ว่าคุณจะเป็น ชาวธาตุดินน้ำลมไฟนะคะแล้วพอรู้แล้วรู้ว่าตัวเองมีพลังอันเก่าแก่อันทรงพลังนี้ก็จงใช้พลังเก่าแก่อันทรงพลังนี้ให้อย่างคุ้มค่าให้เป็นประโยชน์ต่อชาติและบ้านเมืองนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่นานมานี้ อีกไม่นานชีวิตของคุณจะพบแต่ความสุข Ten of Pentacles นะคะ พลังงานแห่งทรงคุณค่านี้จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมามอบให้คุณนะคะ ธุรกิจการงานอะไรก็ตามแต่ คุณจะได้นั่งบัลลังก์ตังทอง ครอบครัวของคุณจะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานบางอย่างที่กำลังจะเปิดเผย ให้คุณได้รู้ว่าคุณมีพลังงาน พลังงานที่ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คุณเมื่อรู้แล้วคุณจะต้องดึงดูดพลังงานที่ดีๆ เพราะนี่คือพลังงานครูครูบาอาจารย์วิชาอาคมนะคะ ที่คุณมีตั้งแต่อดีตชาติตอนนี้เวลานี้กำลังจะส่งผลและจะส่งผลให้คุณได้พบนะคะ เส้นทางสายใหม่ในชีวิตคุณ เส้นทางกลางด้านการเงินของคุณ ธุรกิจการงานคุณเคยฝืดเคืองในเรื่องการเงิน คุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ นับจากนี้นี่คือ Ten of Pentacles ไม่มีอะไรรวยเท่านี้อีกแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือไพ่มหาเศรษฐีนะคะ ธุรกิจการงานของคุณที่ทำอยู่ตอนนี้ก็จะประสบความสำเร็จมีแต่ความยั่งยืนและมั่นคงรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นี่คืออะไรคะ Ten of Swords Ten of Pentacles แล้วก็ Ten of Swords ในเรื่องวาสนาการงานของคุณนะคะ ในเรื่องวาสนาธุรกิจการงานของคุณมันได้จบลงแล้ว พลังงานที่ลบๆ หรือว่าพลังงานที่ใครมาทำร้ายคุณ ไม่มีใครทำร้ายคุณได้ เพราะพลังงานนี้จะมาคอย support คุณ พลังงานนะคะครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คาถาเวทมนต์ที่คุณสั่งสมมา ให้คุณได้มาเกิดบนดินแดนสุวรรณภูมิ หรือว่าดินแดนที่ไหนก็ตามแต่ คุณจงภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานครูรุครูบาอาจารย์ Ten of Swords สิบดาบบางสิ่งบางอย่างจะเข้ามาทำร้ายคุณแต่ไม่สามารถเข้ามาทำร้ายคุณได้นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะบุญบารมีของเก่าของเดิมอันทรงพลังที่ติดตามตัวคุณมาจะทำร้ายล้างผลาญสิ่งที่เข้ามาใกล้คุณนะคะ จากที่เป็นหนักก็จะกลายเป็นเบา จากที่สิบดาบที่คุณเจอสิบดาบตอนนี้ หมายความว่าคุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เพื่อนร่วมงาน คนรอบข้างที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะ เขาจะแพ้ภัยตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป แต่คุณจะต้องมีสติให้อภัยซึ่งให้อภัยคนเขาพวกนั้น เพราะการที่เราจองเวรจองกรรมกับเขา มันก็มีแต่เสียกับเสียนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนะคะ สิ่งที่เข้ามาหาคุณไม่สามารถก้ำกายเข้ามาในชีวิตคุณได้ มีแต่สิ่งดีๆจะเข้ามานี่คือ Four of Four of Wands นะคะ ครอบครัวธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้ พลังงานของคุณเป็นพลังงานแห่งนะคะ พลังงานแห่งความเมตตา พลังงานแห่งความสุข พลังงานเอาอันเก่าแก่เป็นพลังงานคาถาเวทมนต์ที่คุณนะคะ ลืม ลืมทิ้งในอดีต แต่เอากลับมาใช้ในปัจจุบันนั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องการงานของคุณนะคะ ตอนนี้ถ้าการงานของคุณมีปัญหาคุณสบายใจได้เลยค่ะ สิ่งไม่ดีกำลังจะหลุดออกไปจากคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนนะคะ หรือว่าสิ่งต่างๆ รอบข้างคุณอันไหนที่ไม่ดี จะหลุดลอยออกไปจากชีวิตคุณในเร็ววันนี้ไม่เกินสิบวันนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 สเตนนะคะ คุณจะได้รับความคุณจะได้รับชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ อุปสรรคขวากหนามนะคะ ภายในสิบวันนี้ หรือว่าเร็วกว่านั้นก็ได้นะคะ ไม่เกินสี่วันนะคะ สเตนคุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว จงใช้ความเข้มแข็งและความสตรองของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ โฟกัสที่เป้าหมายแล้วเดินไปหาเป้าหมาย ถ้าคุณปรารถนาสิ่งใดตอนนี้เวลานี้พลังงานนะคะ อันเก่าแก่อันทรงพลังของคุณกำลังจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตความสุข คุณปรารถนาความสุขคุณก็จะได้ความสุข คุณปรารถนานะคะ จะให้คนรอบข้างครอบครัวของคุณหรือประเทศคุณมีความสุข คุณก็จะมีความสุขนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ สิ่งไม่ดีไม่สามารถเข้าใกล้คุณได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณมีบางสิ่งครูครูบาอาจารย์คาถาเวทมนต์ที่คุณสั่งสมมาจากอดีตชาติปางก่อน จนถึงชาติปัจจุบันที่ติดตามตัวคุณมากำลังส่งผลให้คุณได้มีโชค มีลาภ มีโชคลาภธุรกิจด้านทางด้านการงานนั่นเองและคู่ครองบางคนอาจจะเจอจับพลัดจับถูนะคะ บางคนอาจจะได้เจอคู่ครองที่แท้จริงก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับพลังงานนั้นกำลังจะส่งผลให้คุณได้พบสิ่งใดคะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพลังงานนั้นกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต นะคะ ชะตาชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป คุณจะได้เหมือนชีวิตของคุณได้เกิดใหม่อีกครั้ง ได้รับความสุขอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ความสุขของคุณจะเอ่อล้น คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะ เรื่องอะไรบ้างคะ เรื่องการงาน การเงิน ธุรกิจ และโชคลาภนั่นเองนะคะ Ace of Cups แปลได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภ การเงิน การสมัครงาน คุณก็จะได้งานใหม่ การทำธุรกิจใหม่ คุณก็จะได้ และความรักคุณก็จะได้รักใหม่ มีความสุขอีกรอบหนึ่ง นั่นเองด้วยพลังอันเก่าแก่ อันทรงพลังที่ติดตามตัวคุณมาจากอดีตชาติ จนถึงบารมีปัจจุบันนี้ มันกำลังจะส่งผลให้คุณได้พบอะไรอีกคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบความสำเร็จทางด้านการงาน คุณจะได้พบงานใหม่ๆ คุณจะได้เจองานใหม่ๆ นี่คือ Ace of Wands ธุรกิจงานใหม่นะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ สิ่งใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการงาน การเดินทางนะคะ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด คุณปรารถนางาน คุณจะได้งานใหม่ คุณปรารถนาความสำเร็จ คุณก็จะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ จะเกิดขึ้นกับคุณ ณ ช่วงเวลานี้ด้วยพลังนะคะ อันทรงพลังด้วยบารมีของเก่าแก่ อันทรงพลังของคุณกำลังจะส่งผลให้ได้รับแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เหมือนคุณมีลูกแก้วสารพัดนึกที่อยู่ในกายคุณ โดยที่คุณก็ไม่รู้แต่คุณจะรู้สึกว่าทำไมพลังงานของคุณมันอิ่มเอิบอย่างนี้ ทำไมพลังงานดูคุณเป็นคนมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวขนาดนี้นั่นเองนะคะ คุณจะคิดได้ คุณจะแบบดูใจตัวเองแล้วคุณจะรู้ว่าตัวของคุณมีพลังงานวิเศษ ตอนนี้พลังงานวิเศษ The Magician นะคะกำลังจะดึงดูด ดึงดูดอะไรคะ ดึงดูดความสุขนะคะ ความสุขการงาน ความอุดมสมบูรณ์ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะได้พบสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความรักการงาน การเงินนั่นเองต่อค่ะ Oh my god Two of Pentacles คุณจะพลังงานของคุณ ถ้าตอนนี้คุณขัดสนเรื่องการเงิน การเงินคุณจะไม่ขัดสนอีกต่อไป ถ้าคุณมีพลังงานที่ดี นี่คือพลังงานอันเก่าแก่ของคุณ ส่งผลให้คุณจะไม่ขัดสนเรื่องการเงิน คุณจะขัดสนได้การเงินได้ไงคะ คุณมีสิบเหรียญนะคะ นี่คือธุรกิจการงานของคุณ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด พลังงานอันเก่าแก่ของคุณ ถ้าคุณรู้ว่าคุณขัดสนเรื่องการเงินอยู่ณขณะนี้ คุณปล่อยวาง ปล่อยวางแล้วทำใจให้มีความสุขแล้วบอกว่าตอนนี้เวลานี้คุณมีเงินเท่าไหร่คะ มองว่าคุณมีเงินเป็นหมื่นล้าน เป็นพันล้านแล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นี่คือพลัง คุณเห็นพลังของคุณไหมคะ ว่าพลังของคุณทรงอำนาจขนาดไหน นี่คือสายพลังงานของคุณ ที่ตอนนี้เวลานี้มาบอกคุณว่าคุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ แต่ต้องใช้ให้ถูกทาง อย่าใช้ไปทำร้ายใครนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พลังงานที่ดีๆกำลังเดินทางมาหาคุณ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน อยากเป็นนะคะ อยากได้เป็นหัวหน้า อยากได้เป็นผู้ประกอบการนะคะ เป็นเจ้าของส่วนตัว เป็นธุรกิจส่วนตัว หรืออะไรก็ตาม คุณเตรียมตัวรับข่าวดีโชคลาภทางด้านการงานได้เลยค่ะ Knight of Wands แล้วคุณก็มีบริวารที่ดี บริวารไหนที่ไม่ดี บางสิ่งบางอย่างด้วยพลังงานของเขาไม่เท่าเทียมคุณ เขาไม่ได้เขามาเพื่อเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณ คนที่เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ ลูกน้องบริวารคุณที่เคยทำให้คุณเสียอกเสียใจ อันนั้นเขามาในรูปแบบเจ้ากรรมนายเวร แต่ตอนนี้เวลานี้ลูกน้องและบริวารของคุณเป็นลูกน้องเป็นกัลยาณมิตรที่ดี คุณจะได้เจอบริวารที่ดี คุณจะได้เจอเส้นทางสายไหมเส้นทาง ธุรกิจการงานบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอกาสใหม่ๆของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นทหารตำรวจก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ปรับยศนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบเดินทางอยู่กับบ้านไม่ค่อยได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อาณาจักรนี้เป็นของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่คืออะไรคะ Three of Wands คุณจะพบเส้นทางสายใหม่ เป็นธุรกิจที่สาม บางคนกำลังมองหาที่หาทางที่จะสร้างบ้าน บางคนมองหาธุรกิจที่สามนะคะ เพื่อที่จะนำพาให้นะคะ การเงินของคุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ด้วยพลังงานอันเก่าแก่ที่ทรงคุณค่าของคุณที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณที่กำลังเปิดเผย ไม่ใช่กำลังตอนนี้เปิดเผยให้คุณได้รู้แล้วว่า คุณมีพลังงานลูกแก้วสารพัดนึก มีวิชาอาคมที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณกำลังจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ ถ้าใครมาทำร้ายคุณแล้วเดินออกไปจากชีวิตคุณ ให้คุณคิดว่าดีแล้วที่เขาเดินออกไปจากชีวิตคุณนะตอนนี้ เพราะถ้าคุณถ้าเขาเดินออกไปจากชีวิตคุณช่วงที่คุณอายุมากๆ แล้วคุณจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีสติเพราะพลังงานครูครูบาอาจารย์คอยคุ้มครองที่ไหลเวียนอยู่ในตัวคุณนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ และยังไงต่อคะ นี่คือสิ่งที่พลังงานอันเก่าแก่อันทรงพลังของคุณที่ติดตามตัวคุณมาจากอดีตชาติ จนถึงสะสมมาถึงปัจจุบันนี้กำลังจะส่งผลให้คุณได้พบได้เจอสิ่งใดอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง Six of Pentacles นะคะ การเงินของคุณคุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะไม่ขัดสน คุณเห็นไหมคะ นะคะ นี่คือ Two of Pentacles คุณคิดว่า โอ๊ย คุณจะหมุนเงินได้เหรอ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณหมุนเงินได้ ตอนนี้คุณมีเงินอยู่ หนึ่งแสนบาท ห้าแสนบาท คุณคิดให้มากกว่าที่มันมีอยู่ในกระเป๋า ให้มากกว่ามันมีอยู่ในบัญชี แล้วคุณจะได้รับความยุติธรรม เพราะเราบอกไปแล้วว่า คุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง ร่างกายของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ พลังงานอันเก่าแก่อันทรงพลังนี้ จะมามอบเงินทอง เดี๋ยวเงินก็จะมาหาคุณแบบฟุกๆ โดยที่คุณคิดว่าสมมุติว่าคุณไปยืมเงินคนอื่นนะคะ ไปยืมเงินเพื่อนคุณนะคะ โดยที่คุณไม่คิดหรอกว่าเขาจะให้คุณยืม เขาก็ให้คุณยืมแบบนี้ค่ะ หรือถ้าคุณมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว คุณก็เผื่อแผ่ให้คนอื่น จะมีคนบางคนมายืมเงินคุณ คุณเป็นคนที่ใจดี เมตตากับทุกคนเสมอนั่นเองนะคะ ทุกคนคะ ความยุติธรรม บางคนจะได้รับเงินจากเรื่องคดีความนั่นเองนะคะ หรือว่าได้รับเงินจากทางราชการนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณมีพลังงานบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณเป็นผู้หญิง Queen of Pentacles ตอนนี้เวลานี้นะคะ ให้คุณนั่งสมาธิ ไม่ว่าคุณนับถือศาสนาอะไรก็ตาม พลังแห่งจิตใต้สำนึก บุญบารมีของคุณอันทรงพลังนี้จะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ลูกของคุณ ที่ลูกของคุณตอนนี้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะนะคะ Queen of Cup คุณมีความเป็นกังวลในเรื่องลูกคุณ และการเงินภายในครอบครัว ให้คุณนั่งสมาธิ แล้วบอกกับตัวเองว่าคุณคือคนที่โชคดี คุณสวย คุณมีพรสวรรค์ จงดึงพรสวรรค์ และนะคะ บารมีอันทรงพลังของคุณดึงออกมา แล้วใช้ให้เป็นการที่จะบังคับอารมณ์ของตัวเองใช้บารมีอันนี้ใช้ให้ได้ ก็คือคุณต้องมีจิตให้นิ่งนั่นเอง ถ้าคุณจิตไม่นิ่งนะคะ สมมุติว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม Queen of Cup นะคะ ถ้าคุณจิตจิตไม่นิ่ง มันจะลอยไป มันจะห่างออกไปก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณนิ่งมีสมาธิ จิตนั้นพลังงานนั้นจะส่งผลให้คุณมีแต่ความสุข คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนมีออร่า ถ้าคุณปรารถนาจะมีเบบี คุณจะมีเบบี ถ้าคุณปรารถนาให้ครอบครัวคุณมีความสุข ให้ลูกคุณมีความสุข คุณก็จะมีความสุขนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง Queen of Cup คุณเป็นคุณแม่ที่ใจดี รักลูก คุณเป็น ถ้าใครโสดนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่ support ครอบครัวพี่น้องของคุณ ญาติของคุณทุกคน เพราะคุณเป็นคนที่มาเกิดด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมานั่นเองค่ะ คุณเป็นนางฟ้านางสวรรค์ลงมาเพื่อนะคะ ดูเหตุการณ์บ้านเมืองของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณปรารถนานะคะ นี่คือพลังนะคะ พลังของคุณ พลังบารมีเก่าของแก่ของเก่าอันทรงพลังที่ติดตามตัวคุณมา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณปรารถนาให้บ้านของคุณมีความสุข ให้มีความอุดมมั่งคั่ง บ้านเมืองของคุณก็ว่าได้นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันขึ้นรูปหัวใจ คุณเห็นไหมคะ นี่คือรูปหัวใจ และนี่คือบ้านเมืองนะคะ ของคุณนั่นเอง หรือบ้านของคุณบ้านหลังเล็กๆของคุณ คุณปรารถนาจะมีความมั่งคั่งร่ำรวย คุณก็จะมั่งคั่งร่ำรวยตามที่คุณปรารถนา เพราะนี่คือ ของดีบารมีอันเก่าแก่อันทรงพลังที่ติดตามตัวคุณมาจากอดีตชาติปางก่อน ความมั่งคั่งร่ำรวยถ้าใครเป็นคนโสดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้คุณไม่ได้สนเรื่อง ฐานะคู่ครอง แต่คุณสนในเรื่องการเงิน ธุรกิจการเงินทำยังไงให้คุณมีเงินเข้ามาในกระเป๋าทุกวันทุกวันวันละแสนวันละสองแสนวันละสามแสน คุณจะโฟกัสในเรื่องการเงินส่วนเรื่องความรัก คุณบอกว่าเมื่อไหร่ก็หาได้นั่นเอง และคุณปรารถนาจะให้ครอบครัวของคุณกินอิ่มกินเต็ม และนี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา คุณงามความดีของคุณนะคะ จะนำพาให้คุณได้เจอนะคะ ทรัพย์สินเงินทองที่เป็นคนที่เป็นของคุณที่แท้จริง ถ้าใครนะคะได้ดูคลิป เก้าหกสอง หรืออะไรนี้ล่ะค่ะนะคะ คุณไปดูนะคะ ที่แม่หมอโพสต์มีใบเบิกบุญอยู่นั่นแหละค่ะนะคะ บุญของคุณได้เบิกมาแล้ว และนี่คือการเงินของคุณ Knight of Pentacles เก้าเหรียญเป็นไพ่อภิมหาเศรษฐี ถ้าคุณทำธุรกิจค้าขายนะคะ ค้าขายเกี่ยวกับรายได้ต่างๆ ที่ไม่ใช่เงินเดือน คุณจะมีรายได้เข้ามาเป็นหลักล้าน เป็นหลักแสน ไม่ว่าจะเป็นค่านายหน้า ค่าคอมมิชชั่น ค่าอะไรต่างๆ ที่เป็นรายได้ที่ไม่ใช่เงินเดือน ขายอสังหาริมทรัพย์ ทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่คุณจะมีเงินเข้าหลากหลายช่องทางนั่นเองนะคะ เพราะพลังงานอันเก่าแก่อันทรงพลังของคุณที่ติดตัวคุณมาในอดีตชาติกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับเงินทองและหน้าที่การงานของคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Eight of Pentacles Eight of Pentacles จาก Knight of Pentacles แล้วคุณก็มีเงินจากเงินเดือน มีรายได้ทางหนึ่งแล้วก็มีรายได้จากเงินเดือน เงินจากที่คุณทำงาน นี่คือคุณทำงานคือเงินเดือนของคุณ แต่เงินเดือนครั้งนี้ถ้าใครประกอบธุรกิจส่วนตัว คุณจะมีชื่อเสียงในธุรกิจการงานของคุณ ด้วยความที่คุณเป็น original นะคะ ไม่มีใครเลียนแบบผลงานของคุณได้ เหมือนศิลปินทุกๆคนที่จะมีเอกลักษณ์ในความโดดเด่น ธุรกิจการงานของคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังกังวาน จนมีใครหลายๆคนนะคะ มาขอให้คุณเป็นครูรุครูบาอาจารย์สอนสั่งเขาเพราะเขาอยากได้ความรู้วิชาหาเงินจากคุณนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะชื่อเสียงของคุณแล้วจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหา คุณจะมีอาณาจักรเป็นของตัวเอง อาณาจักรในเรื่องการงาน ธุรกิจที่ทางคุณอยากมีที่ทางเพิ่มมากขึ้น คุณจะมีเงินซื้อที่ซื้อทางนั่นเองนะคะ และคุณจะนำพานะคะ ชีวิตครอบครัวของคุณด้วยพลังงานของเก่าแก่ อันทรงคุณค่า อันทรงพลังนี้กำลังจะส่งผลให้คุณได้เป็นมหาเศรษฐี ไม่ใช่เศรษฐีแต่เป็นมหาเศรษฐีธุรกิจมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง The Emperor นะคะ คุณจะมียศถาบรรดาศักดิ์คุณเป็นลูกน้องใครไม่ได้หรอกค่ะนะคะ บางคนแต่บางคนจะได้ทำงานกับเจ้านายที่เป็นชาวต่างชาติ The Emperor บางคนจะได้ออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือบางคนเป็นธุรกิจของตัวเองอยู่แล้ว คุณจะได้เดินทาง คุณจะได้ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ คุณจะเป็นผู้มีอำนาจวาสนา The Emperor คุณเห็นไหมคะ นี่คือมหาจักรพรรดิไม่ใช่ราชา แต่คือมหาจักรพรรดิธุรกิจการงานของคุณด้วยบุญบารมีอันเก่าแก่อันทรงพลังของคุณที่ติดตามตัวคุณมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติส่งผลให้คุณธุรกิจตอนนี้เวลานี้ คุณมี The Magician พลังงานแห่งครุครูบาอาจารย์ บุญกุศลผลบุญของคุณที่สะสมมาจากอดีตชาติกำลังจะส่งผลให้คุณได้พบนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่หรือเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้ตั้งแต่บานประตูนะคะ Lion Lion Gate เปิด คุณก็โลกของคุณก็เปลี่ยนไปโลกของคุณก็เป็นโลกใบใหม่ นั่นเองนะคะ นี่คือบางคนจะได้เดินทาง ยิ่งคุณเดินทางใกล้ๆหรืออะไรบางคนจะมีคนเดินทางมาหาคุณมาบอกข่าวดีกับคุณนั่นเองนะคะนะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับโอกาสทางด้านการงานและการเงินถ้าคุณเป็นผู้ชายเราบอกเลยว่านะคะ ธุรกิจของคุณจะโด่งดังกังวานไปทั่วโลกนั่นเองนะคะ ทั้งภายนอกและภายในนะคะ ธุรกิจการงานของคุณยิ่งคุณทำการค้าขายกับคนชาวต่างชาตินะ คุณยิ่งประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วนะคะ ธุรกิจการงานของคุณก็ยิ่งประสบความสำเร็จมากเท่าทวีคูณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกแล้วว่า คุณไม่ใช่คนธรรมดาด้วยนะคะ คุณความดีของคุณพลังงานอันเก่าแก่อันทรงพลังที่ติดตามตัวคุณมา ณ ตอนนี้เวลานี้กำลังถูกเปิดออก คุณจะเจอเส้นชัยในชีวิต คุณจะเจอความลับบางสิ่งบางอย่าง ความลับนั้นคือความลับที่คุณจะได้รู้วันนี้ รู้วันนี้ก็คือพลังงานเอาอันเก่าแก่ที่อยู่ในตัวคุณ คุณ คุณเพิ่งค้นพบว่าคุณมีพลังอำนาจมหาศาล รู้ด้วยตัวเองว่าคุณมีพลังบางสิ่งบางอย่าง ที่บอกใครไม่ได้ และพลังความลับนี้คุณเลือกมาเกิดเองนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น ถ้าตอนนี้เวลานี้ คุณยังไม่ประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ตาม คุณประสบความสำเร็จระยะหนึ่งแล้วก็ตาม ตอนนี้เวลานี้ความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังจะเปิดเข้าสู่เส้นทางใหม่ในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณเป็นผู้ชายบริวารลูกน้องคุณเป็นคนที่เปย์ลูกน้องมากนะคะ support ลูกน้องเลี้ยงลูกน้องดี ลูกน้องก็ให้ความเคารพศรัทธา ธุรกิจการงานถ้าคุณปรารถนาอยากซื้ออยากทำธุรกิจโรงงานอะไร อ ต้องการเงินสักก้อนเงินต้องการเงินสักก้อนหนึ่งมาบริหารองค์กรคุณก็จะได้นะคะ เหมือนคุณนึกอยู่ดีๆ ก็มีคนเข้ามา support ในเรื่องการเงินของคุณ อยากให้ธุรกิจโปรเจกต์นี้ก้าวไปสู่ทั่วโลกคุณก็จะทำได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองต่อค่ะ Five of Pentacles นะคะ นี่ค่ะนะคะ Five of Pentacles การเงินของคุณเหรอคะ การเงินความขาดแคลนประตูความการขาดแคลนปิดจบแล้วค่ะนะคะทำไมเหรอคะ เพราะว่าพลังงานคุณเคยขาดแคลนมา คุณจะกลัวทำไมคะ ในเมื่อความขาดแคลนมันจบแล้ว เพราะว่ามันมีแปดเหรียญ ถ้าแปดเหรียญเกิดขึ้นไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรคุณอาจช่วงนี้คุณอาจจะขาดแคลน แต่พลังคาถาเวทมนต์ที่ของเก่าของดีติดตัวคุณมา เลยส่งผลให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พลังนะคะ พลังอันเก่าแก่อันทรงพลังที่ติดตามตัวคุณมา จากอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ คุณเพิ่งได้เรียนรู้ คุณเพิ่งได้เข้าใจ และคุณเพิ่งใช้มันเป็น เห็นไหมคะ เมื่อคุณใช้มันเป็น คุณก็มีความสุขกายสบายใจ แต่ก่อนคุณใช้มันไม่เป็น คุณไม่รู้ว่าคุณดึงดูดยังไง คุณก็พูดแต่พลังงานบวกๆนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ ไม่ใช่แค่พูด แต่ต้องลงมือทำ เพราะตอนนี้เวลานี้พลังงานของดีของเก่าอันทรงพลังที่ติดตามตัวคุณมาจากในอดีตกำลังจะส่งผลให้คุณได้รู้พลังที่แท้จริงของคุณด้วยบุญบารมีของคุณครูครูบาอาจารย์ที่กำลังส่งมาให้คุณเป็นพลังงานที่เหนือมนุษย์ทั้งปวงนั่นเองต่อค่ะ ในเรื่องการงานนะคะ ในเรื่องการงานห้าไม้เท้านะคะ ธุรกิจการงานแน่นอนล่ะนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ Five of Wands ตอนนี้เวลานี้ก็เหมือนสถานการณ์บ้านเมืองเรานะคะ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ถ้าคุณไม่เอาอารมณ์ไปร่วมใช้สติในการแก้ไขปัญหาในเรื่องการงานนะคะ คุณก็จะแก้ไขปัญหาได้ เพราะคุณคือ The Emperor แค่ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าแค่ไม้จิ้มฟัน นั่นเองนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะตอนนี้คุณกำลัง อันนี้คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ออกจากเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณหนักอกหนักใจนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 แล้วคุณจะพบเส้นทางสายใหม่ในชีวิตคุณ นี่คือ Nine of Cups นะคะ นี่คือพลังงานของคุณ คุณจะได้พบดอกบัวดอกใหม่ในชีวิตคุณ จะมีคนเดินทางนะคะ เดินทางเอาความสุขมาให้คุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย จะมีผู้ชายหรือผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป นำข่าวดีความสุขในความรักนะคะ ในเรื่องการงานก็ตามความขาดแคลนก็ตาม มาส่งให้คุณมาส่งถึงบ้านนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณ คุณจะได้กลับมามีความสุขอีกครั้ง นี่คือพลังงานที่คุณเจอนะตอนนี้ เมื่อคุณได้เรียนรู้พลังงานของตัวเองแล้ว พลังงานที่สามารถดึงดูดการเงินทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ให้คุณเข้าใจและดึงดูดพลังงานที่ดีๆ เพราะคุณกำลังก้าวไปสู่อนาคตเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ อ่ะ มาค่ะ เราจัดเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ พลังงานที่คุณเจออยู่ณขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขาดแคลนไฟออปติคอลและนะคะ เรื่องการงานและนะคะ มันจะจบลงเร็วมากที่สุด เพราะไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้ ตอนนี้เวลานี้สิ่งไม่ดีกำลังหลุดออกไปจากคุณ คุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ด้วยพลังบารมีของคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่บารมีของคุณสูงสุดแล้ว เพราะคุณมาจากเส้นทางลัดเส้นทางแห่งสวรรค์ เก้าถ้วยคือเส้นทางผู้ได้เจอเก้าถ้วย หมายถึงว่าผู้นั้นเลือกมาเกิดมานะคะ ดูจิตของมนุษย์นั่นเองนะคะ และนี่คือ The Emperor พกพาบุญบารมีมาสู่ตัวคุณ แล้วให้คุณมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย นี่คืออะไรคะ Six of the Cups Eight Nine Ten คุณคิดว่านะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทาน เพราะพลังงานอันเก่าแก่อันทรงพลังของคุณ ณ ตอนนี้กำลังจะส่งผลให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน การงานที่มีปัญหา และนะคะ สิ่งไม่ดีไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์นะคะ ศัตรูที่คิดร้ายปองร้ายกับคุณไม่สามารถนะคะ มาทำร้ายต้านทานพลังที่เหนือขีดจำกัดที่เหนือมนุษย์ของคุณได้นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ดีและทรงคุณค่าสำหรับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นับจากนี้เตรียมตัวรับความมั่งคั่งร่ำรวยได้เลยค่ะนะคะ มันจบแล้วค่ะ สิ่งไม่ดีในชีวิตของคุณวันนี้นะคะ ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ